สวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับจ๊ะโอ๋ตะลุยเกษตรอีกนะคะ พี่น้องค่ะยังอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะพี่น้องมื้อนี้คลิปนี้นะคะ พี่น้อง จ๊ะโอ๋จะพามาเบิง วิธีการเฮ็ดปลาแห้งนะคะ พี่น้องเป็นของฝาก ของกาฬสินธุ์ปลาสดๆจากเขื่อนลำปาวค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ย ปลาสดๆเลย ที่ทำการตัดแต่งล่างตามกรรมวิธี นี่แหละจ๊ะโอ๋จะพามาเบิงมื้อนี้ ป้าตากปลานะคะ เนี่ยวิธีการเฮ็ดปลาแห้งเป็นขั้นตอนการตากปลานี่แหละค่ะ ปลาวง เป็นปลาวงจาก เขื่อนลำปาวนะคะ พี่น้องค่ะนี่ค่ะเอาเอิ่นเป็นปลาตะเพียนแล้วก็มาตาก เนี่ยเป็นวงกลมแบบนี้แหละค่ะพี่น้องคะวิธีการตากปลาแห้ง เป็นปลาวง อันนี้เพิ่นขายวงเท่าไหร่ค่ะ
วงละ10 บาทจ้า
โอ้วงละ10 บาทพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ แคลเซียมโปรตีนจากปลา แท้ๆนะคะ แคลเซียมจากกระดูกของปลานะคะ พี่น้องคะ คุณค่าทางอาหาร10 บาทคุ้มค่าอีหลีค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจนะคะก็สามารถสั่งมาได้ที่ช่องจ๊ะโอ๋ตะลุยเกษตรนี่นะคะ พี่น้อง เดี๋ยวจ๊ะโอ๋จะแปะเบอร์โทรป้าที่เฮ็ดปลาแห้งให้อยู่ใต้คลิปนะคะ พี่น้องคะ สนใจส่งทั่วไทยค่ะ ส่งได้ทั่วไทยนี่ค่ะ ขั้นตอนวิธีการเฮ็ดสะอาด สะอาดแน่นอนแล้วก็รสชาติก็แซ่บพี่น้อง คุณค่าทางอาหารนี่ก็มีประโยชน์ล้ำเหลือสุดยอดแล้วค่ะ10 บาท นี่แหละค่ะ หาซื้อที่ไหนบ่ได้ กินเนื้อปลาเพื่อสุขภาพนะคะ พี่น้องนี่ค่ะปลาวงละ10 บาทค่ะพี่น้องนี่ เป็นปลาตะเพียนเขื่อนลำปาวนะคะ ปลาสร้อยตะเพียนเขื่อนลำปาว ตากสองแดดพุ่นเด้อค่ะ พี่น้องแห้งสนิทแน่นอนค่ะ ส่งได้ทั่วไทย สนใจสั่งได้นะคะจะเอาข้อมูลไว้ใต้คลิปนะคะ พี่น้องค่ะ ขั้นตอนวิธีการตากนะคะ พี่น้องจะโอผ้ามาเบิงสดๆเป็นวิถีชีวิตนะคะ ของชาวบ้านอีสานบ้านเฮานะคะ ติดเขื่อนลำปาวก็หาปลามาเฮ็ดปลาแห้งสร้างมูลค่าสร้างอาชีพ ให้มีรายได้ ได้ใส่ต่อไปนะคะ พี่น้องนี่ราคา10 บาทพี่น้องค่ะได้หาโตพุ่นนะพุ่นนะ ตกตัวละ2 บาทหาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ นอกจากปลาเขื่อนลำปาว อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเอ่ยเป็นโตปลาแล้วนะคะ พี่น้องก็จะมีปลาซิ่วแก้วนี่ค่ะปลาซิ่วแก้วกำลังตากนะคะ พี่น้องคะแคลเซียมล้วนๆนี่ค่ะ ปลาซิวแก้ว ตากธรรมชาติปลาก็หามาได้จากธรรมชาติเขื่อนลำปาว นี่แหละค่ะวิธีการตากแบบนี้เลย นี่แหละค่ะ วิธีการตากแผ่นละ10 บาทได้นี่พี่น้อง อันนี้เพิ่งกำลังตากแต่ว่ามันยังไม่แห้ง สิเป็นตอนแรงผุนได้พี่น้องจังสีแห้งเนี่ย นี่ อันนี้คือตากเสร็จแล้ว แต่ว่ายังไม่แห้งเพิ่งจะตากนี่แหละค่ะแผ่นละ10 บาทพี่น้องเอ้ยได้จักว่าจักโตได้หาโตหกโต นี่นะคะ วิธีการตากปลาแบบธรรมชาตินะคะ นี่ วัตถุดิบธรรมชาติจากเขื่อนลำปาว จังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องคะ เอ้ย แคลเซียมล้วนๆ แล้วก็ โปรตีนจากปลาธรรมชาตินี่ค่ะพี่น้องคะ เป็นซื้อเป็นของฝาก ได้นะคะ นี่ นี่นะคะพี่น้อง วิธีตากปลาแห้งบงนะคะ เป็นบง ตากแบบนี้ธรรมชาติแบบนี้นะคะ
นี่แหละค่ะ ของดีเมืองลำปาวนะคะ พี่น้องคะ ปลาแห้งสั่งได้ที่นี่เลยนะคะ ปลาแห้งแม่จารุณี โทร 0917934699 จ้า